การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนโยธวาทิตนี้มีรัก ผู้ติดตามใหม่ อันนี้คือช่องแยก Lovely Sakura Grow Up ทำการ์ตูนที่ up level ขึ้นไป อายุ สิบสาม ปีขึ้นไปค่ะ อายุไม่ถึงก็ไปได้นะ ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียส อันนี้แฟนเพจค่ะ พี่ได้เข้าร่วมโบนัสประสิทธิภาพ แค่ทุกคนไปกดเลื่อนหรือกดไลค์กดแชร์ พี่ก็ได้ค่าขนมแล้ว ส่วนแนวทั่วไปในวันนี้เนี่ยเป็นของน้องบาสนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ตั้งโอ เอ็งยืนมองห้องซ้อมดนตรีอย่างเอาเป็นเอาตายเชียวนะ
อ๋อกะ ก็ ไอ้นาย เพลงมันเพราะดีไง
ถ้าเอ็งชอบใครในนั้นน่ะ ก็เดินหน้าสิวะ เข้าไปเป็นสมาชิกในวงโยธวาทิตเลย
เอ๊ะ เธอจะมาสมัครเข้าวงโยธวาทิตงั้นเหรอ
ใช่ครับ รุ่นพี่
ไม่มีปัญหาหรอก แต่มันมีแค่คลาริเนตเท่านั้นน่ะ เธอจะเป่าได้หรือเปล่าล่ะ
นั่นไง มุก สาวที่เราแอบปิ๊ง เหมือนฝันไปเลย ในที่สุด เอิ่ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ท่านผู้ชมก็มองมันเป็นแคลริเนตหน่อยนะครับ
เอ๊ะ ทำไมเหรอ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะมุก
เดี๋ยวมุกขอตัวไปด้านนู้นแป๊บหนึ่งนะจ๊ะไมค์นายชื่อตั้งโอ เป็นสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้สินะ นายยังเป่าไม่ได้หรอ เออ ค่ะ ครับ มุก ผมก็พยายามแล้ว แต่เสียงมันยังไม่ออกมา ไม่เป็นไรนะ ฉันไม่ได้จะมาซ้ำเติมอะไร แค่จะมาแนะนำว่าให้ลองไปวิ่งช่วงเย็นดู เผื่อปอดนายจะได้ขยาย นี่ไงก็เป็นซะอย่างนี้ จากที่ได้ยินมา มุกเป็นคนใจดี เห็นใจคนอื่น แล้วแบบเนี้ยจะไม่ให้เดินหน้าได้ยังไง ต้องพยายามสู้แล้ว
เฮ้ย ตั้งโอ เอ็งครึ้มใจอะไรถึงมาวิ่งหลังคาบสุดท้ายวะ
มันมีอุปสรรคสิวะ ข้าเป่าแคลริเนตไม่ได้อะ เสียงมันไม่ออก ก็เลยมาวิ่งให้ปอดขยาย
อ๋อ
เฮ้ย ไอ้นาย วันนี้พอแค่นี้ก่อน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จมันต้องอยู่ที่นั่นสิวะ
เออเออ ก็ดีแล้วที่เอ็งน่ะไม่ถอดใจง่ายๆ ขอให้โชคดี
นี่ ตั้งโอ ถ้านายเป่าไม่ได้จริงๆน่ะ ก็อย่าฝืนทรมานตัวเองเลย
คือผมยังไม่อยากถอดใจครับ รุ่นพี่
นี่ มุก หมอนั่นน่ะ พยายามน่าดูเลยนะ
อืม เขาก็คงมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างนะไมค์แต่ความพยายามเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว เอ้า ตั้งโอ นายยังมาซ้อมอยู่อีกเหรอ นึกว่ากลับไปแล้ว นายคงจะชอบดนตรีมากสินะ อ้อ ลืมไป การที่เป็นเด็กวงโยน่ะ ก็ได้สิทธิประโยชน์ที่ดีๆจากโรงเรียนอีกด้วย นี่มันโมเมนต์อะไรกัน แต่ยอดไปเลยอ่ะ ได้อยู่กับมุกสองคน ครับ ดนตรีผมก็ชอบ แต่ขอสารภาพตามตรง ผมชอบมุกด้วย เอ่อ ขอบคุณนะ ปัจจุบันทันด่วนมากเลย แต่ฉันตั้งใจเอาไว้ว่าฉันควรมีแฟนตอนที่อายุสักสิบแปด เอาล่ะ ฉันแค่มาเอาสมุดโน้ตน่ะ ขอตัวก่อน ตอนเนี้ยผมสามารถเป่าแคลริเนตได้แล้วครับ แต่นับจากวันนั้นเป็นต้นมา ผมไม่ได้พูดเรื่องนี้กับมุกอีก เพราะว่าผมก็เป็นสุภาพบุรุษมากพอที่จะให้เวลาเธอ โธ่คุณแม่คะ ยังแซวเรื่องนั้นอีก ก็แหม วันนี้วันเกิดครบรอบสิบแปดปีของลูกแล้วนี่จ๊ะมุก <laughs> แต่ก็เอาเถอะ ใครจะมานั่งรอซะนานแบบนี้ ป่านนี้เขาอาจจะเปลี่ยนใจไปแล้ว ก็นั่นล่ะค่ะแม่ อันที่จริงมุกแพ้คนที่มีจิตใจมั่นคงนะคะ แต่มุกไม่คาดหวังในตัวเขาดีกว่า จริงเหรอไมค์ที่วันนี้เป็นวันเกิดครบรอบสิบแปดปีของมุก ถ้าอย่างนั้นมันก็ตรงตามเงื่อนไขแล้วสิ ผมจะลองไปพูดใหม่
โอ้โห ไม่เสียแรงที่ยอมบอกนะเนี่ย เป็นนักสู้จริงๆ
<laughs> เชื่อแล้วว่ะเพื่อนว่าเอ็งชอบเขาจริงๆ ยอดไปเลย รีบไปปะ
เออเดี๋ยวรอก่อนครับ มุก ผมมีเรื่องจะคุยด้วย เอ่อ ก่อนอื่น คุณแม่ของมุกครับ คือว่ามุกบอกผมเอาไว้ว่า เขาอยากจะมีแฟนตอนอายุสิบแปดแล้วเนี่ยมันก็เป็นวันที่เขาอายุครบสิบแปดแล้ว เป็นยังไงจ๊ะมุก เชื่อเขาเลย ฉันยอมใจเธอจริงๆ นี่เธอรอมาตั้งสองปี แม่ชอบนิสัยเขานะจ๊ะ แต่ก็แล้วแต่มุกเลย ลืมไปเลย แต่ถ้ามันเป็นการปฏิเสธแบบผู้ดีของมุกในตอนนั้นล่ะก็ มันไม่ใช่แบบนั้นหรอก ก็ลองคุยดูก็ได้ นายบ้าจี้รอได้ขนาดนี้นี่นา <laughs> ยอดไปเลย ขอบคุณนะมุก รางวัลเป็นของคนที่รอเก่งเสมอ คำนี้จริงโพดโพด และแล้วความฝันกับความจริงก็มาเจอกัน ในที่สุดมันก็กลายเป็นท่วงทำนองที่สมบูรณ์แล้ว อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะคะ คือเมื่อก่อนช่วงมอต้นเนี่ย พี่เคยพยายามเข้าวงโย แต่ไม่สามารถเป่าแคลริเนตได้ ก็เหมือนกับว่าพลังปอดเราเนี่ยไม่พอ เสียงมันก็เลยไม่ดังออกมาค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยค่ะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป ก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย